เผาถ่านแบบนี้ ไม่มีใครเขาเผากันแล้วนะครับผมอยากจะ ทำคลิปนี้ออกมาตอบคำถาม เกี่ยวกับการเผาถ่านแบบนี้นะครับสักหนึ่งคลิปนะผม บางทีการที่ผมเผาถ่านลงนะผมก็อาจจะมีพี่ๆหลายๆท่านอันนี้คือผมก็ต้องขอยอมรับนะผม ขอบคุณนะครับผมที่ว่าเข้ามา ชี้แจงรายละเอียดนู่นนี่นั่นให้กับผมได้รับฟังนะบางทีผมต้องเข้าใจนะครับว่าการเผาถ่าน ทุกวันนี้นะผมมันมีการเผาถ่านแบบหลายแบบหลายอย่างถูกไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นการเผาถ่านที่แบบว่าไร้ควันก็จะมีเป็นบางท่านนะครับที่บอกว่าการเผาถ่านแบบนี้นะผมที่แบบมีควันแบบนี้มันอาจจะไปรบกวนต่อเพื่อนบ้านอะไรพวกนี้เขาไม่มีใครเผากันแล้วเผาถ่านแบบนี้มันไม่มีใครเขาทำไม่มีใครเขาเผากันแล้วอันนี้ผมยอมรับผมเข้าใจนะครับว่าที่ผมเผาอย่างนี้นะครับเพราะว่าเนื่องด้วยสภาพแวดล้อมนะผมตามด้านข้างนะผมต้องบอกก่อนนะว่าที่ผมอยู่ตรงนี้ก็คือว่าไม่ได้ใกล้กับบ้านคนนะครับ คือบ้านแถวนี้ไม่ได้ติดกันนะครับไม่ได้มีบ้านใครติดอยู่บริเวณนี้อันนี้คือผมต้องบอกก่อนนะครับถ้าว่าบ้านติดกันหรือว่าอยู่ในเขตชุมชนอันนี้คือผมต้องยอมรับว่ามันไม่ได้เหมาะ แล้วมันไม่ได้สมควรกับการเผาถ่านแบบนี้ถูกไหมครับผมอันนี้คือผมต้องยอมรับในส่วนนี้ก่อน แล้วทำไมผมถึงไม่เลือกเป็นการเผาถ่านไร้ควัน การเผาถ่านไร้ควันถ้าถามผมผมก็เคยเผาอยู่นะครับมันก็อาจจะมีขั้นตอน จุกจิกอะไรอยู่นิดนึงทำให้ผมเลือกที่จะเผาแบบดั้งเดิมเผาแบบโบราณนี่แหละนะครับแค่เปลี่ยนจากเตาดินมาเผาในเตาถังแค่นั้นเองนะครับทำไมผมถึงไม่ไปเผาแบบ เตาเผาถ่านไร้ควันถูกไหมครับผม คือผมมองอย่างนี้นะ ผมมองแบบว่าการที่ผมเผาอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะมีจุดที่ใต้ก้นถังหรือว่าจุดที่ในถังแต่ถ้าผมจุดที่ในถังผมก็แค่เสียเชื้อเพลิงแค่นิดแค่หน่อยถูกไหมผมเพื่อให้ไม้ภายในถังเนี่ยมันติดนะผมอาจจะมีการสูญเสียเชื้อเพลิงแค่ในตรงนี้ แต่ถ้า ผมไปใช้ในส่วนของเตา ไร้ควันนะครับผมเตาไร้ควันผมก็มองคิดว่าผมก็ต้องหาเชื้อเพลิงหรือว่าหาฟืนหาไม้ มาจุด กว่าจะให้ไม้ภายในถังคายแก๊สบางคนก็จะบอกว่าการที่เราจุด แบบอย่างนี้นะผมมันก็อาจจะเป็นขี้เถ้าเยอะ นะครับมันอาจจะเป็นขี้เถ้าเยอะ มันก็อาจจะในส่วนหนึ่งแต่ว่าการที่ผมจุดแบบเตาไร้ควันผมก็ต้องไปหาไม้มาจุดกว่า ไม้ภายในถังจะคายแก๊สผมก็ต้องสูญเสีย ไม้ไปค่อนข้างที่ว่าจะเยอะพอสมควรถ้าบางเตาคายแก๊สเร็วอันนี้ก็โชคดีไปแต่ถ้าบางเตาคายแก๊สนานก็ อาจจะหมดเชื้อเพลิงกับพลังงานที่เราหามาจุดเพื่อให้ไม้ภายในถังคายแก๊สเนี่ยมันก็อาจจะใช้เยอะพอสมควรคือผมก็มองแบบเปรียบเทียบกันอย่างนี้นะครับแล้วถามว่าถ้ามันหา เชื้อเพลิงมาจุดแล้วมันเยอะทำไมไม่เปลี่ยนไปใช้แบบว่าพวกน้ำมันเก่าถูกไหมครับผมพวกน้ำมันเก่าหรือว่าพวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ แล้วถ้าถามผมว่าถ้าที่บ้านผมไม่มีอ่ะผมก็ต้องไปหาซื้อมันก็เหมือนเป็นการ สิ้นเปลืองงบประมาณในการเผาถ่านคือว่าผมแค่จะ เผาถ่านเอาไว้ใช้คือผมต้องไปลงทุนขนาดนั้นเลยหรือเปล่าอันนี้คือผมจะตอบในมุมผมให้ฟังนะคือผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนขนาดนั้นผมก็เลือกที่จะเผาแบบนี้ ถึงมันจะเป็นขี้เถ้าเยอะนะครับผม บางคนก็จะบอกว่ามันเป็นขี้เถ้าเยอะบางทีเราเอาจับไปแล้วมันเปื้อนมือมันเป็นขี้เถ้าแต่ผมมองว่าถ้าเราเอาไปใช้นะผมพอเราเอาไปใช้มันก็เป็นขี้เถ้าเหมือนเดิม ถึงมันจะเป็นขี้เถ้าเยอะภายในถังนะครับแบบนี้คือว่าเราจุดภายในถังเราจุดที่ไม้โดยตรงมันเป็นขี้เถ้าเยอะแต่ถ้าเป็นเตาไร้ควันเราก็ต้องหาไม้มาจุด ไอ้ไม้ที่เราจุดนั่นแหละมันก็เป็นขี้เถ้าผมคิดว่ามันก็ มีส่วนได้ส่วนเสียไม่คล้ายไม่ต่างกันมากสักเท่าไหร่นะครับคือผมไม่อยากให้มามองแบบว่าการเผาถ่านแบบนี้มันไม่มีใครเผากันแล้วนะครับผมจะบอกว่าการเผาถ่านแบบนี้จริงๆแล้วมันก็เยอะนะครับเพราะว่ามันเป็นการเผาถ่านที่แบบว่าง่ายสะดวก นะครับแค่มีไม้เราก็มาจุดเพราะว่าการจุดเผาถ่านแบบนี้มันก็อาจจะเป็นการเผาถ่านแบบว่าดั้งเดิมตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนมาแล้วถูกไหมครับผมว่าเป็นการจุดที่แบบว่ามีควันนะ เป็นการจุดที่แบบมีควันเพราะว่าแต่ก่อนก็ตั้งแต่เตาดินเตาหลุมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเตาอบเตาดินปั้นดินขึ้นมาอย่างนี้มันก็มีหลายๆแบบแต่ว่าการเผานั้นคือว่ามันก็มีควันทั้งนั้นแค่ผมมาเผาในเตาถ่านเผาแบบนี้มันมีควันคือเขาไม่มีใครเผากันแล้วมันเชยหรือว่ามันอะไรนะครับคือผมจะบอกว่าเราก็ควรที่จะเลือกการเผาถ่านให้เหมาะสมกับพื้นที่สภาพแวดล้อมตามบริเวณที่เราอยู่ด้วยนะผมถ้าถามผมถ้าผมไปอยู่ในเขตชุมชนผมจะเลือกการเผาถ่านแบบมีควันแบบนี้ อันเนี้ย ผมต้องบอกเลยผมก็ไม่ทำผมก็ไม่เผาผมก็อาจจะไปเลือกการเผาที่แบบว่าไร้ควันก็ได้นะผมเราก็ควรที่จะเลือกการเผาถ่านให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมหรือเหมาะสมกับพื้นที่ที่เราอยู่ด้วยนะครับแต่ผมจะบอกว่าการเผาถ่านแบบนี้ก็ไม่ได้เชยไม่ได้ดูล้าหลังนะครับผลตอบรับก็คือถ่านที่ได้ก็เหมือนกันถึงจะเป็นขี้เถ้าเยอะขี้เถ้าน้อยนะครับมันก็ได้ถ่านออกมาไว้ใช้เหมือนกันนะครับผมประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ